ใส่บาตรเสร็จก็จะทำการนะคะหยาดน้ำรับพรนะคะ ตรงนี้เพราะว่า บางคนเนาะผู้คนก็อยากจะกลับนะคะไวเนาะ มีธุระนะคะผู้คนมีธุระก็จะ กลับเร็วก็ต้องนะคะทำการหยาดน้ำข้างนอกนะคะ วันนี้ทำการหยาดน้ำ2 ครั้งเนาะทุกวัน ไปไปไป เป็นจุดสุดท้ายตรงไหนเนาะ
ไปก็
<laughs> สวยสวย
มาสองเดือนแล้ว
สวยๆก็มาทำบุญนะคะ
หลายๆ
ทางวัดเราก็เนาะ
เห็นนะ
ยานแต่ไม่ได้ใช่แท้เนาะ
ยาน้ำเลย ยาน้ำ
หยาดน้ำซะก่อนแล้วใครสักเมื่อ
ร้องไหมน่ะ
ใครจะกลับเร็วก็หยาดน้ำรับพรนะคะตรงนี้
สวยอยู่นะ
ผู้คนก็เตรียมรอนะคะหยาดน้ำรับพรนะคะตรงนี้
เนี่ยกดถูกใจเนี่ยกดไลค์เนี่ย
อันเดียวว่าเขาว่าปุ๋ยซาคือพระ
เพิ่นจะอ่านเสียงานยาของเสียจนนั้นพวกเป่าเราเด็กนี่นะ
ที่แรกก็ผมก็มาญาติแถวนี้แล้วทำ
ญาติแล้วเขาโมเตรียมเพิ่นจะไปนั่ง ครับนั่งลงไปนั่ง นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลง
สถานที่กว้างมากเลยนะคะวัดบ้านกกตูม แล้วก็รอหยาดน้ำรับพร บางคนก็เข้าไปในวัด สถานที่นะคะสนามหญ้า ที่เรามาฟ้อนรำกัน คงจะนะคะยังไม่เสร็จพิธีนะคะแต่ ทุกคนก็รอเตรียมนะคะน้ำหยาด หยาดน้ำรับพร <laughs> เพิ่นไปพุ้น เพิ่นไปพุ้นบ่ <laughs> พระไปหยาดน้ำต่อตรงนู้นนะ ก็หยาดน้ำรับพรนะคะ ข้าวกับปลานะคะ เต็มวัดเลยนะคะ ผู้คนใส่บาตรนะคะ ของเยอะมากเลย ข้าวนะคะ